สวัสดีครับ เราจะมาบักกันนะครับ
เป็นบั๊กใหม่ซะด้วย
เมาหรือใหม่หรือเก่าก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าคนรู้จักบั๊กนี้แล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องดู <laughs> บอก คนแบบไม่ดูกันดีกว่า
มาต่อ
เดินต่อไปเรื่
เรื่อยๆก็เดินเลาะริมมา
อย
ครับ แล้วก็ได้แค่ตรง
ๆตรงนี้
นี้ พอขยับตรงนี้ก็ตาย สุดแค่นี้นะครับ อะ เย้ บ๊ายบาย